นี่แหละพี่น้องจุดท้ารอรถเมย์พี่น้องเนาะเรื่ามีรถเมย์ผมได้พี่น้องตัวนี้เนาะนี่นัน่น,นแหละสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกปายเป็นปสุขุขคนเนาะวันนี้มาพบก,กับข้าพเจ้าเนาะบาเตอร์โคจั่วซูเนาะวันนี้อ่าเลย่องวิทย์สวยเนาะจะพาทุกคนไปอ่าขี่รถจากลินประกาอัปเดตมี่รถเมย์เนาะที่ว่ากระกเจ้าวกำลังสร้างใหม่เนาะตอนนี้อ่าข้าอยู่ที่อ่าวงเวียนนองเนียงกำลังจะออกไปทางอ่าหลองโดกเนาะ โอเคพี่น้องปอกไปแล้วเมืนะ่อกี้นกับเปิดคดลิปเรียบร้อยแล้วนไะม่กับสิหาทุกคนไปขี่รถลิ้นพี่น้องหลังจากเลิกเบรกเลิกงานแล้วกาขี่รถลิ้นเนาะพี่น้งองเนาะบรรยากาศคอยค่ำยำแรงๆพี่นอ้องเด้อนั่นแหละตอนนี้ก,นก,นนกัเวลาห้ามุ้งยังพี่น้องเดี๋ยวนี้พี่นอ้องเวลาห้ามุ้งยังเดินนี่เรามาทางสายโคตรน้องเนียงพี่นอ้องรู้สึกแบบคนกับลายที่พี่นอ้องเด้อโอ้โหระวังเนาะอันอะตรายพี่นอ้นองเด้อ บรรยากาศโค่น้องเนี่ยในการลดลายพี่น้องเด้องานแรกในลดลายแหวนแรกลดแหวไลายคักไล่แน่อะไรเนาะเบิกงพี่น้องเอาสไปดังได้ป่ะเนี่ยเอาลองเบิงเอาลอยแล้วป่ะเนี่ยหมูสไปทางได้เนาะหมูสิรีไปทางใดเพี่น้องมีแต่รถแต่ลาเนาะเพี่อนน้องอ๋อลดในการติดลายเพื่นน้องเด้อติดเพื่อน่น้องทำแบบลดที่ว่า ต้องออกข้างนี้พี่น้องออกข้างสายเนาะไปทางสายย่างเดียวเนาะมาจังสีดพี่น้องไปห้องพวกรวมกับไปทางสายเนาะแม่นแหละโอ้เนาว่ารถติดหลายเดยครับนี้เด้อเดี๋ยวบริเวณน่องเนียงเนาะแห้พอประสุมนี่รถติดหลายให้ลายบาพี่น้องอะไรพี่น้องป้องปายเนาะเบิ่งบรรยากาศน้ำกันอะไรพี่น้องเอ้ จะลืมฟักไร่ฟักแท้ฟักติดตามพี่น้องเด้อเจ้าพ่อฮาดคลิปใหม่ไหมพี่น้องอเพาะเขาเองนาะมีค,คลิปลงคุกมือเด้อพี่น้องเด้อฮึกเจ,ๆๆจก้าฮึกเจ้ากาคอมเมนต์เลยพี่น้องมักคลิปใดพี่น้องมักคลิปนีบอกเรือมักคลิปแบบใด้กัคอมเมนต์มาพี่น้องเราจะไปท้ายให้ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งได้ส้มมาแล้ ขอขคำยานแรงๆพี่น้องอ๋อๆๆๆนี่ไฟแดงหอบประสมพี่น้องนะไฟแดงประสมหลับรถไลายนินนนดนึงเนาะรถอ่ะแมน <Okay. S 1> ที่ละไล่หนึงพี่น้องแต่เขาจะไปทางนี้ เรองแรกในการลดลายไปน้องเด้อลดลายเนาะต้องค่อยๆไใบหนึงหน่อยไปไใบพ่อใดไปน้องเด้ออยู่ห้างน้านี่ยแต่เด้อจอดมาห้างน้าเนาะอันต้นนี้ก็เป็นปลายที่ว่าปลายรถเมล์นะเนาะปลายรถเมล์อะไรไปน้องรถเมล์ไฟฟ้าเกำลังทีสร้างใหม่อะไรไปนี่เห็นบ่อต่เป็นแบบสีเหลืองไปน้องเด้อสีเหลืองเนาะนั่นแหละนี่รถแท่งนี่ก็ยักติดติดอันหนึ่งไปน้องเด้อปลายนี่ไปน้องเห็นบ่อตัวนี้เนาะจะมาอัปเดตไปมีอะไรพี่น้องเอาี่น้องในเบอรนในสุมนี่ รถเมย์สร้างใหม่ตัวนี้เนาะแต่บูฮูซิเปิร์ตมือใดเดือนใดเพี่น้องแต่รถนี่มาฮอนลาวแล้วพี่น้องรถแถาเดิมบอกรถมาฮอนลาวแล้วแต่ว่าบูฮูซิเปิร์ตมือใดเนาะนี่กำลังไอ้น้องกำลังสร้างเรับบอกกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องอต้องค่คอยๆไปพี่น้องเนาะไปฝ่าไปฮีบแล้วก็บดอดได้พี่น้องาาอันตรายเพี่น้องเนาะยานนนึงย้องพยา่ารถนี่ไล่เพี่น้องไล่ลีเด้อรถนี่เด้อนไลไ่เฮไล่ว่า กามาอัปเดตพี่น้องมา update, อัปเดตเกี่ยวกับรถกับหลังครับพี่น้องนะนในเบนื้องในศพเนาะอยู่ฝั่งลาวเนี่ยเป็นยังไงพี่น้องอยู่ฝั่งลาวเนาะรถไล่โบเกี่ยวไล่กับฝั่งไทยบบเนาะฝั่งไทยเนี่ยก็โอ้รถไล,ล,พล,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 พล่พี่น้องว่ามันเทสทเงินกวางเนาะรถเป็นจะไล่ข้างนี้เนาะแต่อยู่ลาวคนนี้กาติดเฉพาะยำแหลมพี่น้องเดียวยำแหลมรถติดไล่หลายยำแหลมเนาะโอ้ตัวไหนขึ้นเทิงให้พี่น้อง ขับรถเมย์นี่ยจะเห็ดไปจุดไปจุดไปจุดแบบพีน่น้อ,อนง,นง,นงเฉพาะนักทำนักเรียนนักศึกษาพี่น้องแมนอ๋อตัวนี้เพื่อนเพื่นบอกเพิ่อนจะขา,ายนาเส้นทางออกมาพี่น้องเด้อขา,ายนาเส้นทางเขาเปนกลวง,งออกเนาะแมน,น เจอขับช yeah, oh, ิกสบายนะเพื่อจะใหญ่ขยายเส้นทางออกเพ่น้องบ่อกหอเนาะเอันนั้นอีกฝั่งนึงก็รถติดหลายเพื่น้อเด้อฝ่งนั้นก็ยิ่มาว่ารถล้มติดเราพื่น้องเนาะมาแต่กูแหละเฮียวคือรถสาไตเนาะเฮียโดนนูนไพื่น้องสายนั่นเนาะแต่มาสานี้กัสซออกดงโดคือกันพื่น้องกแหละ นี bon. ่ก็คือปลายรถเมย์อ oh. ีกตัวนึงพี <ed> ่น okay. ้องเด้อเนี่ยแหละพี่น้องจุดท้ารอรถเมย์เป็น้องเนาะหรือว่ามีรถเมย์ผมได้พี่น้องตัวนี้เนาะนี่นั่นแหละกําลังโอ้ตัวนี้มุ่งเรียบร้อยพี่น้องมุ่งเนาะตัวนั้นยังบรทันมุ่งเด้ออัปเดตเบิ่องลํากัดพี่น้องเพราะว่าอีกบู้ดนนี้ระดับเดือนสามเดือนสี่เฮอ่์จะทดลองใส่พี่น้องเด้อเป็นไปได้เฮอรสี่ทดลองใส่แล้วเห็นว่าแม่นอากาศเป็นปีน้าปีสองพันสองหกเฮอรนจะใส่เป็นทางการพี่น้องเด้อ ตัวนี้เนาะเหาฟังข่าวคนอ่านข่าวคนมา,าจะใส่เนาะโอ้รถติดหลายพี่นอ้องโอ้เถอะดูแถวทรายดงโดกนี่รถติดหลายเมื่อนี้พี่นอ้องเด้อปกติรถโบติดหลายเมื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะยามเณติดย้อนแบบว่ารถค้าม,มู่เพี่น้องเนาะหรือว่าแม่นเอา้านักเหียนพี่นอ้องติดมันจะมีน้องเหียนอยู่นี่พี่น้องเนาะ ออสการ์บอกไปเนะองมันจะมีหงเฮียนอยูน่นี่บอลนึงมือนเะติดอยูนนะ่นี่พี่น้องแมนโอ้ยีนะ่น้องเนาต้องค่อยๆไปเนาะสนานแล้วต้องแมนติดยอนดูหงเฮียนพี่นอนะ้องมีหงเฮียนมันก็นติดหลายเป็นปกตินะพนะี่น้องแมนปกติหมอนะอ้ยมาฮับเอาลูกอลานพนะี่น้องเนาะออสการ์ไปแนละ้ว นี่นนแหละโอเคพี่น้องฟ้องปายเนาะอันนี้ก็คือบอปลปายรถเมย์อีกบอลนหนึ่งพี่น,อน้องเนาะอยู่บ้านภากขาวหรอวาสังคู่เป็พี่น้องตัวเีงเนาะนม่นี่ ลวกเริ่มพัฒนาเป็นลายพี่น้องเด้อเนี่ยเพื่อนสถานีที่หอยห้าสิบปีปเนาะสถานีรถพี่น้องแม่นแล้วมาทางนั้นนี่ก็คือไฟแดงตรงโดกพี่น้องเนาะแต่เซซิออกนี่ใดมันผมเป็นธรรมดาพี่น้องแม่นมาตรงสายเวลาเพื่อน้องเซิออกนี่ใดโอ้มันตรงพี่น้องคุ่นฮิกสายฮิกควายฮิกสายฮิกวนะควายเนาะเซซิออกนี่ใดเนาะแม่น ติดหลายเพื่น้องนั่นแหละโอเคพี่น้องฟ้องป้ายเนาะโอ้นี่ก็คือไฟแดงตรงโดกพี่น้องโอ้รถติดหลายพี่น้องไฟแดงตรงโดกเนาะแค่นี้ยอมภาพเลยพี่น้องอะไรเขาจะไปเบิ่งอ่าป้ายรถเมย์อีกป้ายเนึ่งพี่น้องเพราะว่าจะมีอยูซาธานีโดงโดกเป็นอ่าเป็นฮับอิดพี่น้องเขาเริ่มสร้างแต่วแค่นั้นมาเพี่น้องแม่นไฟแดงตรงโดกเลยเพี่น้องต้องไวหน่อยนึงเนาะบ่าวัยอะไรนะหุ่นพื้นสติ๊กรถแท้ตายเพี่น้องเนาะ รถลายไปเนอะโฟล์ดลายเลยรถเนาะเบิ่ง์กเนอะรถโฟล์ดลายแหงเนาะแถวนี้ก็เป็นสถานีอีกทางนึงนไปเนาะอ๋อเวียนวาสถานีดงดดกพี่น้องเด้อสถานีปลายรถเมดดงดดกตัวนี้เนาะก็กำลังสร้างเธอขยายเส้นทางให้มันแบบให้มันกว้างพี่น้องแม่นขยายให้มันกว้างเนาะแถวนี้บ่กว้างกับบัได้พี่น้องเพราะว่าแม่นสิบ้าจังได้บอ รถไลยแถวนี้เนาะนักเรียนนักศึกษากลายแถวนี้ต่องในแบบที่ใบๆนึงมาเพื่อนเนะญญาะขยายไปกำลังขยายเส้นทางตัวนี้เนาะมันบอกเพื่อนเนขญญาขยายมันกวงเนาะคือคือตะกีก้นี่จะมีมีเลนกลางเนาะรถติดไลายยอมภาพตัวนี้เนาะรถติดไลยนี่เนาะแมน โซนด้านนาพี่น้อนนอนด้นหนาจะมีข่ายเส้นทางพี่น้องนนอนขยายเส้นทาง นี่แล้วพี่น้องเนาะมาให้เราพี่น้องในเบื้องในส้มเบื้องบรรยากาศพี่น้องเด้อพี่น้องอ่าเด้อนี่แล้วขยายเส้นทางหลายพี่น้องเลยน้องขยายออกขยายออกตัวนี้นะเพราะว่าเพื่ออย่างเพื่อแบบลดอะไรพี่น้องลดลายลายเส้นนี้เนาะยอมภาพเลยแหละรถโคตรลายเห็นบอททางน้าก็จะมีสถานีดงโดกตัวนี้พี่น้องเฉพาะค่ำห้องนักศึกษาโดยเฉพาะพี่น้องเนอะเบื้องทางน้าด้วกันบอทเฮนบอทสูงๆอะไรพี่น้องเห็นบอคือปีกยนต์เนาะ บไม่หลงเบิรงบรรยากาศต้องการไม่้องทางหน้าก็จะให้เ่าค่อยๆไปเนือเนืองเนาะเนี่สถานีตัวนี้เป็นสถานีเฮบัใหญ่เฮไปหลงใหญ่สุดย้ายลีอะไรตัวนี้เนาะมเบิรงบอกจะไปทางหน้าเนือเนืองไม่้องรถก็ติดหลายๆรถเนี่ย ไปน้องไปบอกอ๋อใหญ่เลยไปน้องนาะงสถานีเลยเป็นสถานีว่าใหญ่โตนใหญ่โขนปวดน้องนั่นแล้วพี่น้องฟ้องไปมาเบนท์ให้พี่น้องในเบิร์ดในส้มพี่น้องเนาะเอาเบนท์ให้พี่น้องในเบิร์ดในส้มกันส้มส้มมาพากกวนพี่น้องเด้อเอาเบนท์น้อง าาเเดีขโอเคพี่น้องฟองป้ายนะมือนิกามีโอกาสดีพี่น้องนะตัวมาอัปเดตด้วยว่ามาเบิ้งสถานีรถไฟพี่น้องรถไฟสีเหลืองพี่น้องเป็นรถรถไฟฟ้าอะไรพี่น้องเนาะทางลั้งก็คือทางกลังสร้างด้วยว่าสร้างบุเรียวตัวนี้เนาะสร้างบุเรียวพี่น้องแต่เขาขี่รถไฟบางกินกินกาแล้ยวเราพี่น้องตัวนี้เป็นสถานีดงดอกพี่น้องเด้อนั่นแหละแต่ว่ารถมาแล้วแต่ว่าสถานีอย่างสร้างบเรียวพี่น้อง ประมาณโมงเดือนสามเนาะเดือนสามเป็นซีเขาจะขี่ทดลองพี่น้องแต่เป็นปีสั้นสั้นหกเนี่ยเขาจะขี่แทนพี่น้องเพื่อเป็นทางการเนาะอะไรนะครับจะได้มาทดลองทดสอบเบิ้งพี่น้องว่าเป็นยังไงอะละว่าจะขี่นุ่มบอหรือบนนุ่มบอหรือว่าอ่าปีรถไฟปีรถนี่มันจะแห้งบ่พี่น้องนั่นแหละขอได้ขอได้โน้ตไปเนองเนาะอลไรไปเนาะครับมากทีนดีก็จะลืมพี่น้องเนาะอย่าลืมคังไลฟ์ฟังเสียงฝากติดตามฝากแชร์ฝากคิดหม่ๆเ่ได้ไปเนาะเด้อพุณพี่น้องเห็นบอลไปเนองพุณเห็นอทางร้างนของเรา หาังทีตามสองคลิปบางรายเขาจะมาหาคลิปใหม่กันเ่าเด้อพี่น้องกองป่ายเขาจะมาถาอีกอ่าอีพีนึงบอกจะว่าอีพีต่อไปนะทุกคนติดตาม,าาาม,มพี่นอออ้องเอาจจะถ่ายสายพี่น้องเอาานาะบ๊ายบายพี่น้องไปก็เดอ้อพี่น้องคลิปนี้พี่น้องบรรยากาศกเขาเย็นลยแลงพี่น้องมันเขานาวหน่นะลมพัดเนาะไปก่อนพี่น้อง mm hmm.